เรามาดูการสั่นพ้องของเสียงบ้าง เราเรียนในเรื่องเสียง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาดูการสั่นพ้องของเสียงในอากาศ เออ เป็นยังไงก็ที่ครูอธิบายไปสั่นพ้องแปลว่าปกติแล้วเสียงที่เกิดขึ้นใช่ปะมันก็จะเกิดจากการสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติของวัตถุนั้นๆ แล้วก็เราก็ทำให้มันเราก็ส่งเสียงความถี่อีกความถี่หนึ่งเข้าไปแทรกอย่างเงี้ยทำให้มันไปเสริมกันพอดีตรงนั้นนะคะ ก็ทำให้เสียงมันดังมากขึ้นนั่นเองอ่ะมาดูการสั่นพ้องของเสียงในอากาศ เมื่อเราส่งเสียงเข้าไปในท่อปลายปิด ไอ้ท่อปลายปิดตรงเนี้ยนะคะ มันก็คือท่อเรโซแนนซ์นะคะ อืม ไอ้พวกท่อปลายปิดท่อเรโซแนนซ์อะไรพวกเนี้ยมันจะใช้เกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรพวกนี้แหละนะคะ เออ ก็คือเมื่อเราส่งเสียงเข้าไปในท่อปลายปิด เสียงจะกระทบกับผนังด้านใน อืม มันจะเป็นท่อแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ตะโกนเข้าไป ปึ๊บ อืม แล้วมันก็จะไปสะท้อนกับผนังตรงนี้ แล้วมันก็จะออกมา ทีเนี้ยเสียงที่มันสะท้อนเข้าไป เสียงที่มันเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้อะแค่นี้ใช่ป่ะ เราก็จะอ้ออย่างเงี้ย มันก็จะไปกระทบ มันก็จะมีเสียงที่ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองใช่ป่ะ พอกระทบแล้วมันก็จะย้อนกลับออกมาแบบนี้นะคะ อืม ก็คือเสียงที่ไปกระทบผนังด้านในและสะท้อนออกมา เวลามัน เวลาคลื่นมันเคลื่อนที่มันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นตรงๆแบบนี้ถูกป่ะ มันจะเคลื่อนที่แบบนี้ถูกไหมอ่า เป็นลูกคลื่น หากแนวปฏิบัติอยู่ตรงตำแหน่งปากท่อ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นปากท่อ พอเราส่งเสียงเข้าไปปึ๊บ อ่ะ ตอนเข้าสมมุติว่าสีแดงที่ครูวาดนี้เป็นตอนเข้าเนาะ ปึ๊บ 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 เออ แล้วก็ไปสะท้อนกับกำแพงเป็นสีน้ำเงินสะท้อนออกมา ปึ๊บ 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 อืม เมื่อมันเป็นจังหวะที่ตรงนี้ อ่ะ ทบทวนก่อนนะ ถ้าจุดที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือจุดปฏิบัติถูกไหม ก็คือท้องคลื่นเจอกับท้องคลื่นเป็นปฏิบัติถูกป่ะ ตรงนี้เป็นปฏิบัติ แอนติโนดนะ ส่วนอีตรงจุดตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นโนด ก็คือจุดบับ ถ้าปฏิบัติก็คือเสริมกันถูกไหม ถ้าบับก็คือหักล้างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจุดปฏิบัติตรงปลายปากท่อ ก็จะเป็นการเสริมกันถูกป่ะ แปลว่าเสียงก็จะยิ่งดังมากขึ้นถูกไหม แต่ถ้าดูตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยถ้าเป็นท่อปลายปิดเนี่ย เวลาเราวาดตรงเนี้ยจะต้องเป็นจุดบับ อืม ตรงนี้ก็จะไม่เกิดเสียงถูกไหม การที่การสั่นพ้องของเสียงในอากาศตรงท่อปลายปิดเนี่ย ก็คือการที่เราส่งคลื่นเสียงเข้าไป ในความถี่ ความถี่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าความถี่นั้นนะเมื่อส่งเข้าไปแล้ว ตอนที่มันสะท้อนออกมา พอมันมาถึงปากท่อตรงนี้จะต้องเป็นจุดปฏิบัติ แปลว่าทำให้มันเกิดการสั่นพ้องของเสียง ทำให้ณปากท่อตรงนี้เสียงดัง อ่ะ ดังกว่าปกติเห็นไหม ก็คือการที่มันดังกว่าปกติเกิดจากการที่ตัวกลางมันสั่นสะเทือนใช่ป่ะ ก็คือการที่ไออากาศ อนุภาคของอากาศบริเวณตรงเนี้ยมันสั่นอย่างรุนแรง นะคะ ทำให้เสียงตรงปากท่อมันดัง อ่ะ ยังไงนะคะ ก็คือถ้าอธิบายก็คือหมายความว่า เอ่อ เวลาเราส่งเสียงเข้าไปมีท่อหนึ่งอันเราตะโกนเข้าไป อ้า อย่างเงี้ย ส่งเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็ออกมา มันก็จะต้องมามีความถี่ตรงเนี้ย ที่ทำให้พอมันรวมกันแล้วมันเป็นปฏิบัติ ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นบับปุ๊บ มันก็จะไม่ดัง เราจะต้องทำให้มันเป็นบับ โดยที่เราจะต้องหาความถี่ของเสียงที่เราจะส่งเข้าไปเนี่ย F เนี่ยที่ส่งเข้าไปเนี่ย เราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะต้องส่งความถี่เข้าไปเท่าไหร่ เมื่อมันสะท้อนออกมาแล้วมันถึงจะมาเป็น ตรงเนี้ยถึงจะเป็นปฏิบัติทำให้เกิดการสั่นพ้อง เราเราจะคำนวณได้นะคะ อ่ะ มาดูที่ครูบอกว่าเราจะสามารถคำนวณหาความถี่ของคลื่นเสียงที่ส่งเข้าไปอะ ว่าเราควรจะส่งคลื่นความถี่เท่าไหร่ถึงจะให้เข้าไปที่ท่อแล้วสะท้อนออกมาแล้วมาเกิดที่จุดปฏิบัติตรงปากท่อนะคะ อันแรก มันจะแบ่งออกเป็นท่อปลายปิดกับท่อปลายเปิดนะ อันแรกที่เราจะเรียนคือท่อปลายปิด ท่อปลายปิดหมายความว่าด้านหนึ่งอ่ะปิดด้านหนึ่งอ่ะเปิด อ่ะเป็นแบบนี้ ทีนี้นอกจาก จะเป็นท่อปลายปิดแบบ แบบนี้แล้วก็คือไอตัวตรงเนี้ยขยับไม่ได้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือขยับได้ เออวาดดีๆ ปึ๊บ ตรงเนี้ยก็จะเป็นลูกสูบ อ่ะ แล้วเราก็ส่งเสียงเข้าไป อันนี้ก็ส่งเสียงเข้าไปเหมือนกัน ไอตัวเนี้ยก็คือตรงเนี้ยขยับไม่ได้นะคะ ส่งเข้าไป สมมุติว่าท่อตรงเนี้ยความยาว L ก็ความยาว L เท่าเดิมขยับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นท่อที่เป็นลูกสูบ อันนี้เป็นลูกสูบ ตรงเนี้ยจะขยับได้ ความยาว L ตรงเนี้ยก็จะสามารถขยับได้ถูกไหม อ่ะ แต่ถ้าสมมุติเราขยับท่อลูกสูบมาไว้ตรงนี้ก็จะเป็น L เท่านี้ อย่างเงี้ย โอเคไหม ก็จะเป็นท่อปลายปิดฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้หลักการในการวาดคลื่นของเรื่องท่อปลายปิดเนี่ย ต้องวาดลูกคลื่นแบบนี้นะคะ ก็คืออันที่ติดกับผนังด้านในเนี่ยจะต้องเป็นแนวบับ ส่วนอันที่มากระทบกับปากท่อตรงเนี้ยจะต้องเป็นแนว ปฏิบัติ แอนติโน เอ้ย อ่ะ อันนี้คือหลักการของท่อปลายปิดนะ เรามาดูเวลาเราส่งคลื่นเข้าไปเนี่ย มันจะสามารถทำให้เกิดเป็นลูปได้ อ่ะ หนึ่งลูกคลื่นอย่างนี้ ปึ๊บ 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 อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งลูป ถูกปะ ปึ๊บ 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 อันนี้สองลูป อันนี้ถึงลูปไหม ไม่ถึง แค่ครึ่งลูป ถูกปะ หรือถ้ามันไม่เป็นลูปแบบนี้ สมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ สองอันนี้รวมกันก็เท่ากับหนึ่งลูป ถูกไหม โอเค อันนี้เป็นอธิบายเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนรู้จักคำว่าลูป อ่ะ เรามาดู มันจะมีความยาว L ของท่อใช่ปะ ที่จะทำ ทำให้เกิดเป็นลูปนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู อันแรก ถ้าสมมุติว่า พอเราส่งเสียงเข้าไปแล้วเกิดเป็นลูป อันเนี้ยได้แค่ครึ่งลูป มีความยาวท่อเป็น L เท่านี้ อ่ะ มันยังไม่ถึงหนึ่งลูปเลยถูกป่ะ มันแค่ครึ่งหนึ่ง L หนึ่งเนี่ยจะเท่ากับแลมดาส่วนสี่ ถ้า L มากขึ้น อ่ะ ได้เป็นหนึ่งลูปครึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็นสามแลมดาส่วนสี่ สามแลมดาส่วนสี่มาจากไหน ตรงเนี้ยครึ่งลูปตรงเนี้ย มันคือแลมดาส่วนสี่ใช่ป่ะ อ่ะ หนึ่ง แลมดาส่วนสี่ อีตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีแลมดาครึ่งบวกครึ่งก็คือแลมดาส่วนสี่บวกแลมดาส่วนสี่ใช่ป่ะ มันก็คือหนึ่งแลมดาส่วนสอง งงไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แลมดาส่วนสี่บวกแลมดาส่วนสี่ อ่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ มันคือแลมดาส่วนสี่ สมมติเราเอาแลมดาส่วนสี่มาบวกกัน แลมดาส่วนสี่บวกแลมดาส่วนสี่จะเท่ากับ สองแลมดาส่วนสี่ ตัดกันก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองแลมดา เห็นไหม เออ มันก็เลยมาเป็น เพราะฉะนั้นหนึ่งลูปจะมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดาส่วนสอง ก็คือแลมดาส่วนสองแหละ แต่ถ้าครึ่งลูปจะเท่ากับแลมดาส่วนสี่ ตามนี้นะ อ่ะ ลองมาดูแบบนี้บ้าง ถ้า L ยิ่งยาวกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ได้เท่าไหร่ นักเรียนลองดูซิ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นห้าแลมดาส่วนสี่ คือยังไง อันนี้แลมดาส่วนสอง บวกแลมดาส่วนสอง บวกแลมดาส่วนสี่ ใช่ป่ะ อ่ะ อ่ะ เวลาไล่ก็เป็นแลมดาส่วนสี่ บวกแลมดาส่วนสอง บวกแลมดาส่วนสอง อืม มันจะต้องทำให้เป็นฐานสี่ถูกไหม ก็คูณเข้าไป ตรงนี้คูณสองคูณสองเข้าไปสี่ ก็เป็นสองแลมดา สองแลมดา หนึ่งแลมดา ก็จะกลายเป็นห้าแลมดาส่วนสี่ แบบนี้ อืม แต่ว่าโดยครูอยากให้นักเรียนจำให้ได้ก็คือถ้าครึ่งลูปเนี่ยจะเท่ากับแลมดาส่วนสี่ ถ้าหนึ่งลูปอันเนี้ยเท่ากับแลมดาส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งแลมดาก็คือสองอันถูกปะ อ่ะ เรามาดู อันเนี้ยคือแลมดาส่วนสอง อันเนี้ยแลมดาส่วนสอง ปึ๊บ อืม แลมด้าส่วนสองบวกแลมด้าส่วนสองกลายเป็นอะไร สองแลมด้าส่วนสองอืมเพราะฉะนั้น ถ้ามีสองลูป แบบนี้จะเท่ากับ หนึ่งแลมด้า ถ้าเป็น ครึ่งลูปจะเท่ากับแลมด้าส่วนสี่ แต่ถ้าเป็นหนึ่งลูป เท่ากับแลมด้าส่วนสองครูเขียนมั่วๆหน่อยนะ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสอนอีกที ทีนี้ไอความถี่ที่ครูบอกนักเรียนที่เราอ่ะจะส่งความถี่เข้าไปเท่าไหร่ ในท่อนี้ถึงจะทำให้มันออกมาแล้วมาเป็นปฏิบัติที่ปากท่อ มีสูตรคำนวณก็คือตรงนี้ F เท่ากับ เอ็น วี ส่วน สี่ แอล ให้นักเรียนจำไว้นะ เออ มันจะต่างกัน เดี๋ยวมันจะมีท่อปลายเปิดอีก มันจะสูตรคล้ายๆกัน แต่มันจะต่างกันนิดนึงนะคะ F ก็คือความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง ก็คือเสียงที่เราส่งเข้าไปมีความถี่เท่าไหร่ แล้วมาสั่นพ้องกันที่ ปากท่อตรงนี้นะคะ V ก็คือความเร็วเสียงในอากาศ L ก็คือความยาวของอากาศหรือความยาวของท่อ ก็คือมันจะเป็นท่อใช่ปะ เสียงก็เดินทางผ่านอากาศในท่อแบบเนี้ย ไอตัวท่อหรือตัวอากาศ หรือระยะที่เสียงเดินทางเป็นเท่าไหร่ ก็คือ L นะคะ อ่า หน่วยอันนี้ เฮิร์ตซ์ หน่วยของอันนี้ก็คือเมตรต่อวิ อันนี้หน่วยอันนี้เมตรนะคะ ส่วน n n คืออะไรนะคะ n คือจำนวนลูป มันต่างกันนะนักเรียน อันนี้เป็นท่อปลายปิดใช่ไหม ให้นักเรียนจำว่า n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มคี่ จะเริ่มที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สมมุติว่าเขาบอกว่า อืม เกิดการสั่นพ้องทั้งหมด สาม ครั้งแรก n ก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า ถ้าเขาบอกว่าเกิดการสั่นพ้องทั้งหมด ห้า ครั้ง หรือเกิดเสียงดังทั้งหมด ห้า ครั้ง ก็จะเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ สำหรับท่อปลายปิดนะ ย้ำเลยนะ ถ้าเป็นท่อปลายปิด n จะเป็นเลขคี่ ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด อะไรไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ หนึ่ง เนี่ย ไอ้ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็น ความถี่ต่ำ อืม ความถี่ต่ำ ความถี่ต่ำสุด เดี๋ยวครูดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องก็คือ n เท่ากับหนึ่ง บางครั้งอาจจะบอกว่าดังครั้งแรก สั่นพ้องครั้งแรก หรือว่าจงหาความถี่ต่ำสุด ก็คือแทน n เท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับท่อปลายปิดนะ ย้ำอีกที ท่อปลายปิดสูตรคือ F เท่ากับ เอ็น วี ส่วน สี่ แอล โดยที่ n จะเป็นจำนวนเต็มคี่นะคะ แล้วเวลาเราวาดก็คือด้านที่ชนกับผนังเนี่ยจะเป็นแนวบับ ส่วนปากท่อเนี่ยจะเกิดการสั่นพ้องจะเป็นแนวปฏิบัตินะคะ